รักฉันรักฉันจะทำให้ทัน รักไว้ไม่ไหว รักมันทำให้ใจ จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อยากทำให้คิดสักครั้งกันสักนิด แล้วเธอจะรักเธอจะรักที่สอง อย่าทำให้เธอไปหลอก ถ้าเธอไปบอกเธอจะว่ายังไง
โอ้โอ้ยังเพลงมันผิดเพลงมันผิดพี่ทัศน์ร้องถูก เพลงมันผิดพี่ทัศน์ร้องถูกโอ้ จ้าเดี๋ยวนะ
มันเล่าชัด
เพลงมันผิด
เห็นพี่จะแก่อย่างนี้พี่ก็ขอ
เข้มไปเข้มไป
เธอมาลงเธอจะรักฉันจะทำให้ทันเธอจะรักไว้ไม่ไหว รักมันของใจยังไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก รักฉันสักนิด ขึ้นมาเธอจะรักที่สอง
ผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ ฉันพร้อมที่เข้าใจใส่ใจ สิ่งดี ตรงนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้วันเวลาผ่านเพียงใด ฉันก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง มี ฉัน มันเป็น หัวใจ
ใช่ไหม
มั่นใจ แม้ว่าถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึก
ฮะ
อวยพร
อวยพร อ๋อขอให้มีความสุขมากๆรักกันยืนยาว
อวยพรบ่าวสาวหน่อย
ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเต็มทีมฟุตบอล ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง อ้าวที่เธอ
อวยพรบ่าวสาวอวยพร
ฮะ อวยพรภาษาเหรอขอให้มีความสุขมากมาก
อวยพรอวยพร
อวยพร อวยพร อวยพร
อวยพร
อวยพรเนี่ย มันไม่เป็นเหรอชา
อวยพรอวยพร
อวยพรโอ้ยขอให้พี่เอกกับพี่ยุ้ยมีความสุขค่ะรักพี่สองคนมากมายรักทุกคนจุ๊บจุ๊บ
อ่ะ ไป
เฮ้ย รักพี่เอกเหมือนกันค่ะขอให้พี่เอกกับพี่ยุ้ยมีความสุขนะคะ
อวยพร
ฮะ
อวยพร
อวยพรมีความสุขเยอะๆให้มีลูกบ้านเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ก็ขอให้พี่เอกมีความสุขมากๆคืนนี้ก็ยอมตั้งแต่หน้าประตูแล้วกันนะคะพี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อวยพร อวยพร
ฮะ
อวยพร
มีหลานไวๆขอให้เสี่ยมีหลานไวๆค่ะ อวยพรอวยพร มีลูกเต็มบ้านมีหลาน
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารับครับผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูดิใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายลองเปิดมั่งเสร็จได้โดนพามพามพามบรา
แค่เธอขยับฉันก็ แค่เธอกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร แค่เธอขยับฉันก็ แค่เธอกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็ตู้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 
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
เย็นหน่อยนะน้องค่อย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 เปิดนิดหนึ่งพอดีกูไหมนี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอมากไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้วมัน หลับตาก็อยากจะตูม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 แค่เธอขยับฉันก็ แค่เธอกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร แค่เธอขยับฉันก็ แค่เธอกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็ตูมตูมตูม
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey ฉันรอทิ้งเลย baby
Yes, yes.
เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
พามพามพามบรา
ดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดมา เธอจะตกมันแน่นออก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นออก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งกระชอก ก็ยิ่งกระชอก ก็ยิ่งกระชอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะ honey เช็คแล้วทิ้งเลย baby
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ ท้อไปเมื่อตัวเธอไม่มีใคร หมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่า ใครมองเราก็รู้ไหม มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธออยู่กล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา
ได้ถ่ายวิดีโอเหรอ่ะ
ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปไม่เสีย ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่ในฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ